จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวปักหลักหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมจ้ะตัวเดียวเดินหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นเดินหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเดินหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะเอาหลักหน่วยล่างนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะตัวเดียวหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะเลขหก หกบวกสองนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้ตัวเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลขเก้านะคะท่านผู้ชมตัวเดียวนะคะเดินมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ จ้ะสำหรับแนว ขออภัยนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลขสี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวปักหลักร้อยในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เลขสามนะคะในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกสามศูนย์สาม จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้หกนะคะ ได้เลขเด่นหกจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลขหกนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะหก สอง แปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้ ตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกหก สอง แปด จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกสามนะคะสิบสอง สิบสองบวกอีกหนึ่ง สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ จะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสาม เก้า ห้า จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลขสามนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสาม เก้า ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เลขสามตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสาม เก้า ห้า จ้ะตัวเลขเด่นเลขสามหลักร้อยบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ การคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมตัวเดียวเดินหลักร้อยบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะเลขห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเพียงแค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งนะคะจะเดินหลักร้อยบนหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ